สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับกำลังขายเสื้อผ้าอยู่เหรอครับเนี่ย
นั่งคุยไปเรื่อย
ใช่ไหม เอาน้องคุยไปเรื่อย มียูทในห้องประมาณ300คนใช่ไหมผมเห็นเมื่อกี้
ขายไม่ คนอื่นปะ
อ๋อคนอื่นเหรอ ที่ผมมา เจอคนดังเป็นนางแบบใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่เป็นนางแบบ
ถ่ายแบบเกี่ยวกับอะไรครับ
ถ่ายแบบ อาหารหมาบางครั้งก็กินเองบ้างอย่างเงี้ยเออ
แปลกๆเนาะ อ๋ออกหักมาใช่ไหมอกหักมาใช่ไหม
บ้าง ไม่
เพื่อนอกหักมาแล้วเพื่อนก็บอกว่า มึงกูเลิกเขาแล้ว
แต่บางทีเราก็ทำแบบนั้น มึงก็รู้
โอเค จังหวัดอะไรครับ
อยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพมาราธอน อันนี้คือขายเสื้อผ้าอะไรครับเนี่ย
ขายเสื้อผ้าด้วยแล้วก็ present ตัวเองด้วยเผื่อแบบขายของ เป็นผลพลอยได้ไง
อืม
ได้ตังค์ขายเสื้อผ้าด้วยได้แฟนด้วยดีไหม
อืม
เพลงดังๆหน่อย
เพลงมันพอไหมบอกแล้วว่าเพลงเรามัน จริง
แล้วจะปิดทำไมล่ะ
เอา ชื่ออะไร
ชื่อ ชื่อฟ้าชื่อนางฟ้าพอพอ
ชื่อนางฟ้า ไม่เหมือนเลย เหมือนนางมาลายมากกว่า
เดี๋ยวเพลงดิเร็วๆ มันเต้น
เฮ้ยไม่ต้องแจกทิปนะเปิดเพลงให้ไม่ต้องแจกทิป พอเราเปิดเพลงดังมันก็ไม่ได้ยินเสียงของ
ของเรา
เดี๋ยวลองพูดดิพูด ให้พูด
พูด
ไม่เห็นไหมเสียงมันเบามาเหยียบเข้ามาใกล้หน่อย
ได้
พูด
พูดไหมพูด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 
เหยียบเข้ามาอีก โอ้ย ไอ้พูด
พูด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 
เออเออโอเคอะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
Somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same.
ก็บอกแล้วว่าอย่าเต้นบ่อย
ระวังหัวจะหลุด
คนบ้าเจอคนบ้อง
คนบ้าเจอ
พรุ่งนี้ไปหาหมอด้วยนะครับเช็คกระดูกคอหน่อย
เอาเข้าไป